ท่านพี่น้องครับสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นคุ้มครองเราให้รอดพ้นจากการกระทำบาป ดุอาบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายต่างๆมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านพี่น้องครับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านบีเวลานบีขอดุอานั้นนบีขออะไรบ้างนบีอ่านอะไรบ้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงบอกกับท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าเวลาฉันขอฉันก็จะกล่าวว่า อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินชัรริมาอามินตุ วะมินชัรริมาลัมอามันอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินชัรริมาอามินตุ วะมินชัรริมาลัมอามันโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่ฉันได้ทำมาแล้ว และขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายจากสิ่งที่ฉันยังไม่ได้กระทำในประโยคแรกเนี่ยนะครับนบีบอกว่าขอความคุ้มครองจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็คือขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษจากสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว สิ่งที่เป็นความผิดและขอความคุ้มครองต่อพระองค์อีกว่าให้พ้นจากความชั่วร้าย ในอนาคตข้างหน้าที่ยังไม่เกิดขึ้นฉะนั้นนี่คือเป็นดุอาหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากที่เราจะต้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากความชั่วร้าย